แถลงข่าวสัปดาห์หนังสือแห่งชาติและนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม ในธีม ยอยักษ์อ่านใหญ่ งานหนังสือครั้งใหม่ใหญ่กว่าเดิมพบกับ เจ็ด โซนหนังสือดีที่น่าอ่านทั้งไทยและต่างประเทศให้เลือกช็อปจุใจมากมายกว่า สอง ล้านเล่มกับ หนึ่งพันสองร้อย บูธจาก สี่ร้อย สำนักพิมพ์พร้อมขยายพื้นที่เพิ่มเป็น สองหมื่น ตันรอ มอม้า จัดเต็มนิทรรศการกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย อีเวนต์ โดยภายในงานแถลงข่าวได้รับความสนใจจากบุคคลมีชื่อเสียง มาร่วมสร้างสีสันทั้งในวงการบันเทิงอาทิเก่ง-ธชย ประทุมวรรณ ซินทศพร อาชวานันทกุล เมฆจิรกิจถาวรวงศ์ และลีซอธีรเทพวิโนทัยมาเผยหนังสือเล่มโปรดของตัวเอง โดยมีนายสุวิทย์รุ่งวัฒนไพบูลย์นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย พี ยู บี เอ ที เป็นประธานในงานซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม ยอยักษ์อ่านใหญ่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลาเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ฮอลล์ ห้าถึงแปด ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ นายสุวิทย์ รุ่งวัฒนไพบูลย์นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย พับแบต เปิดเผยว่างานปีนี้มีความพิเศษสุดคือการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นจากเดิม สาม ฮอลล์เพิ่มเป็น สี่ ฮอลล์รวมทั้งยังมีไปรษณีย์ไทยมาเปิดให้บริการจัดส่งสินค้าให้ในราคาพิเศษอีกด้วยภายในงานแบ่งออกเป็น เจ็ด โซนประกอบด้วย หนึ่ง โซนหนังสือนิยายและวรรณกรรม สอง โซนหนังสือการ์ตูนและวัยรุ่น Book Wonderland สาม หนังสือเด็กและการศึกษา สี่ หนังสือทั่วไป ห้า หนังสือเก่า หก โซนหนังสือต่างประเทศและ เจ็ด โซน non-book งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้อง เอ็ม อาร์ สองร้อยแปด ชั้น สอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจไทยบุ๊กแฟร์
ครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบสาม งานสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสาม นะครับ จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาถึง เจ็ด เมษายนนะครับ ชั้น แอล จี หอ ห้า ถึง หอ แปด นะครับ เวลา สิบโมงถึง สามทุ่มนะครับ ในปีนี้เนี่ยมาเราเรามาในธีมยอยักษ์อ่านใหญ่นะครับ ทำไมถึงเป็นยอยักษ์อ่านใหญ่ครับ เหตุสมเหตุผลสำคัญเลยก็ปีนี้เนี่ยเราขยายฮอเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อรองรับกับนักอ่านและสำนักพิมพ์ที่ที่เติบโตมากขึ้นนะฮะ หลักที่สองเลยก็คือปีนี้เนี่ยเราจากผลสำเร็จจากไลฟ์แฟร์ครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ปีนี้เนี่ยเราจัดเป็นครั้งที่สองนะครับ ผู้เข้าร่วมเนี่ยก็มี สิบสี่ ประเทศ หนึ่งร้อยสิบห้า สำนักพิมพ์นะครับ มาเจรจาซื้อขายลิขสิทธิ์กันนะครับ ใน ในประมาณมากกว่า สองร้อย คู่นะครับ ปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้าหมายไว้ ไว้ที่ หกสิบแปด ล้านบาทนะครับ ในการซื้อขายลิขสิทธิ์นะครับ ในงานเนี่ยจะมีนิทรรศการที่สำคัญเลยนะครับ มีหลายนิทรรศการและก็ร้อยกว่ากิจกรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนิทรรศการเยี่ยมยักษ์นะครับ จะนำทุกท่านนักนักอ่านทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชม เดินมาเยี่ยมชมนิทรรศการเยี่ยมยักษ์นะครับ ตอนยักษ์หลับนะครับ ในนิทรรศการเนี่ยจะมีการ จัดโชว์หนังสือ หนังสือธรรมดาที่ทุกคนมองข้ามนะครับ แล้วก็นิทรรศการ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมสอยยักษ์รับ mission นะครับ สอยยักษ์รับ mission เป็นการสอยดาวนะครับ รับ mission เพื่อจะมารับรางวัลนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เคยได้รับความนิยมเนี่ยมียอยักษ์นักนักปูบนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครเนี่ยตรวจคำผิดได้เร็วก็จะมีมีของรางวัลให้นะครับ และส่วนของหนึ่งอ่านล้านตื่นเนี่ยในครั้งนี้นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ เราจะจะมีการจำจำลองผีเสื้อนะครับ เหมือนกับเป็น book Butterfly Effect นะครับหนึ่งอ่านล้านตื่นนะฮะก็อยากให้คนหนึ่งคนอ่านล้านคนตื่นนะครับ ในกิจกรรมของหนึ่งอ่านล้านตื่นครับ และมีบูธของ Donation Sale นะครับ เพิ่งซื้อซื้อเพื่อบริจาคนะครับ ให้กับในงานนี้ด้วยครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ มีทางส่วนของ กิจกรรมของเด็กๆ เราก็ไม่ลืมนะครับ เรามี Little Read อ่า Story Word Word นะครับ เป็น มุมของเด็กๆนะครับ มีวาดเขียนและก็มีศิลปะ แล้วจะมีอินฟูเนี่ยจะมามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน มาเล่านิทานให้เด็กฟังครับ ครับ
ตั้งเป้ามูลค่าการซื้อขายในงานหนังสือนี้กับจำนวนผู้เข้าชมมากขนาดไหนคะ
ตั้งเราตั้งเป้าไว้นะครับ จากปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ ปีนี้เนี่ยเราคาดว่าคนเข้างานเนี่ยน่าจะโตขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะอยู่ที่ล้านสามถึงล้านสี่ครับ มูลค่าในการซื้อขายเนี่ยในครั้งที่แล้วนะครับ ในงานสัปดาห์ครั้งที่แล้วเนี่ย สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ในปีนี้เนี่ยก็คาดว่าจะโตขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ก็อยู่ราวๆถึง เอ่อ สี่ เอ่อ สี่ร้อยสามสิบ ถึงสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ ครับ
แนวโน้มการซื้อขายลิขสิทธิ์มีโอกาสเติบโตอีกเท่าไหร่
ครับ คือเติบตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมีการเติบโตอยู่แล้วนะปีครั้งที่แล้วเนี่ยมีที่มาเจรจาธุรกิจกันเนี่ยมีร้อยร้อยกว่าร้อยสิบสำนักพิมพ์นะฮะที่มาในครั้งนี้มากกว่าสองร้อยสำนักพิมพ์สิบสี่ประเทศ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้า สำนักพิมพ์ครับที่มาในงาน
ประเภทไหนที่สนใจมากที่สุด
เอ่อส่วนมากจะเป็นนิยาย บี แอล Boy Love แล้วก็ Girl Love อะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลากหลายประเภทนะฮะ อย่างฝั่งฝั่งฝั่งทางยุโรปเอง หรือฝั่งทางเอ่อทางนู้นเองเนี่ย ทางอเมริกาเองเนี่ย เขาจะชอบเป็นหนังสือเด็กซะส่วนใหญ่ ทั้งแถบเอเชียเนี่ยก็จะเป็น Boy Love Girl Love อะไรอย่างเงี้ยครับ
มูลค่าตลาดรวมของธุรกิจหนังสือบ้านเรา
ครับ ครับ
เติบโตเพิ่มขึ้นไหมครับ
ครับ เติบโตแต่ว่าไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนะฮะ ในปี หกหก เนี่ยตบโตเอ่อมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะฮะ ในปี ปี ปี หกเจ็ด เนี่ยเติบโตขึ้น เอ่อ ประมาณพันล้านนะครับ เป็น หมื่นห้าพัน นะครับ ในปี หกแปด ถึงปี หกเก้า เนี่ยน่าจะเติบโตถึง หมื่น หมื่นเจ็ดพัน ล้านถึง หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านได้ครับ
สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีผลไหมครับที่มาแย่งชิงผู้อ่านไป
น่าจะ ครับ ยังไงนะฮะ
สื่ออิเล็กทรอนิกส์
สื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น เอ่อ เอ่อที่ผลสำรวจนะฮะกับทางจุฬา จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยที่เป็นคณะจิตวิทยานะครับสำรวจว่าคือคนนั้นยังอ่านหนังสือเล่มสูงสุดอยู่นะฮะแต่ถามว่าถามว่าในโลกโซเชียลหรือว่าใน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 โลกโซเชียลเองเนี่ยก็มีการแบ่งตลาดแต่ถามว่า คนที่มาซื้อในโลกโซเชียลเองเนี่ยเงินก็หมุนกลับเข้าไปในสำนักพิมพ์อยู่แล้วครับผม ครับเติบโตในในคู่ขนานกันนะครับ ครับ
อยากรบกวนให้ศิลปินน้องๆศิลปินทั้งสี่ท่านนะคะเชิญชวนสำหรับงานหนังสือเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ซึ่งผลสำรวจบอกว่าคนรุ่นใหม่อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รบกวนให้เชิญชวน
อ๋ออันนี้ก็ให้พี่รีซอร์เลยแล้วกันครับผม
ฮะอะไรนะฮะโอ้
<laughs> เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
พี่เรา พี่รีซอร์ยังติดไมค์ไม่เสร็จครับ
หมายถึงว่าอะไรนะครับขออีกทีฮะ
เชิญชวนคนรุ่นใหม่มาอ่านหนังสืออะค่ะมางาน
เชิญชวนเชิญชวนครับพี่
อ๋อ
หนังสือ
ก็จริงๆเอ่อผมผมคิดว่าเมื่อกี้เราเราเราให้สัมภาษณ์บนเวทีไปแล้วเรื่องของการอ่านเพราะว่ามันก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเราเองได้ด้วยในจุดหนึ่งบางทีเราอยู่ในในจุดจุดหนึ่งเนี่ยมานานๆแล้วมันไม่ได้เกิดการพัฒนาสักทีเนี่ยพอเราได้อ่านหนังสือเนี่ยบางทีในแต่ละหนังสือที่เราอ่านเนี่ยมันจะมีความหมายของมันอยู่ในนั้นแล้วก็อาจจะทำให้เรา เราได้อยู่กับตัวเองในการอ่านหนังสือแล้วเราจะได้คิดได้ว่าเฮ้ยอ๋ออันนี้มันสามารถปรับใช้กับเราได้นะอะไรเงี้ยผมว่าทุกๆเล่มเลยครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาเป็น เรื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถช่วยเราได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้อ่านหนังสือกันแล้วก็มันเป็นการสร้างสมาธิบางคนอาจจะแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรสมาธิสั้นเหมือนที่ผมเป็นเหมือนที่ไม่เป็นอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบช่วยให้เราอยู่กับมันได้นานขึ้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางคนมันมีประโยชน์หมดเลยแม้กระทั่งการคนที่นอนไม่ค่อยหลับอ่านหนังสืออาจจะช่วยให้หลับง่ายขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เกิดประโยชน์หลายๆด้านหมดเลยเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกคนลองลองดูครับอ่านหนังสือผมว่ามีประโยชน์มากๆเลยพวกคลังภาษาต่างๆที่คุณไม่เคยรู้หรือคุณอาจจะไม่ค่อยได้ยินไม่ได้ใช้เนี่ยอาจจะเห็นอยู่ในหนังสือก็ได้นะมันก็มันก็ผมว่ามันก็มีประโยชน์กับเรามากๆเลยครับ ดีไหมฮะพูดโอเคไหมฮะ
พี่เก่งค่ะ
ครับผมก็อยากจะ
สุดยอดครับพี่
อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มากันเยอะๆครับเพราะตัวเก่งถ้ามีโอกาสก็จะมาด้วยนะครับเพราะว่าธีมปีนี้ก็สมชื่อครับอยากมาเออเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พี่เก่งมาก
เป็นยักษ์ด้วยไงแล้วเราก็อยากมาแล้วก็การจัดนิทรรศการต่างๆมันน่าสนใจมากๆครับเก่งเชื่อว่าเอ่อมาทีเดียว
ใช่ค่ะ
บางทีเราอาจจะเราเดินทางมาอาจจะอยากมาที่เอ่อโซน business แต่อาจจะไปเจอตกหลุมรักโซนนวนิยายก็ได้ใช่ไหมเพราะมันมันรวมทุกๆแบบทุกประเภทอ่ะดังนั้นอยากให้ลองมากันดูครับ
ครับผม
ใช่น้องซี
พี่ชินครับพี่ชินฮะ
ฮะก็ ขอสำหรับส่วนตัวซินเนี่ยซินมาเกือบทุกปีอยู่แล้วนะก็ อยากให้ทุกๆคนถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองมาดูเผื่อจะค้นพบอะไรใหม่ๆ หรือว่าแบบ เอ่อตกหลุมรักหนังสือบางเล่ม
อืมหาเนื้อคู่ในนี้นะ
ได้
เออ
ที่งาน ใช่
น้องเมฆค่ะ
ครับก็เออจริงๆ
หนังสือ
จริง ๆ ก็แนะนำให้ทุกคนอ่ะอยากถ้าเกิดว่าใครที่ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว ก็คงก็ต้องมางานนี้อยู่แล้วเนาะแต่สำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นอ่านหนังสือ ผมก็ต้องแนะนำเลยว่าถ้าเกิดอยากจะเริ่มต้นเนี่ยที่งานเนี้ยเป็นงานที่เหมาะสมที่สุดครับ เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆ มีหนังสือที่ครบและหลากหลาย แล้วผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมครับ และอยากให้ทุกคนเข้าใจเหมือนที่ผมเข้าใจด้วยว่าทำไมเราถึงอ่านหนังสือแล้วเราจะเข้าใจโลก และเมื่อเราเข้าใจโลกเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นครับ
โอ้โห ดีมากเลย
ต้องเป็นที่เปิดก่อน
ครับ
ว่าพี่พูดก่อน